C39S Plus ตัวนี้ ตัวที่เป็นของปี 2021 นะครับ หรือปี 2020 ปลายๆนี่ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะไม่มีช่องต่อ Audio กับช่องต่อไมค์แล้วนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะระบุเป็นว่า H264 Plus นะครับ ส่วนด้านหน้าที่เปลี่ยนไปคือโลโก้ใช้เป็นสีเทานะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์ที่เป็นหยอดเรซินแล้วนะครับ ตัวนี้เรียกว่า VSTARCAM C39S Plus สวัสดีครับ วันนี้ร้านพัทธิราช็อป NBL System นะครับ วันนี้เราจะมาดูกล้อง IP Camera VSTARCAM รุ่น C39S Plus นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องความละเอียดแบบ 3 ล้านพิกเซล มีไฟ LED ส่องสว่าง มีไซเรน สีแดง สีน้ำเงินกระพริบตอนกลางคืนได้นะครับ ก็คือเราตั้งเตือนได้นั่นเองนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นของปี 2020 ถึงปี 2021 นะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่ากล่องนะครับ เป็นสีฟ้านะครับ มีลวดลายจางๆนะครับ ด้านข้างก็จะเขียนว่า C38S Plus นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดดูภายในกล่องกัน ว่าทาง VSTARCAM ให้อะไรมาบ้างนะเมื่อเปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเห็นตัวคู่มือนะครับกับไดอะแกรม เดี๋ยวผมหยิบเอาวางไว้ก่อนนะครับ ก็จะมีสายแลนสำหรับ setting กล้องนะครับ ชุดสายชาร์จนะครับ หรือสายไฟเป็นแบบ USB ด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นแจ็คครับ โอเค แล้วก็จะมีขามาให้2ส่วนนะครับ จานกลมนี้นะครับ เป็นขาสำหรับติดเพดานนะครับ แล้วก็จะมีขายึดกำแพงเป็นแบบพลาสติกพับมาให้ด้วยนะครับ กรณีที่เราต้องการยึดกำแพงเราก็ต้องใช้2ตัวประกอบกันนะครับ ใช้งาน แล้วก็ไปติดที่ฐานกล้องอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มีฐาน2ชิ้นนะครับ เป็นจานกลม1อัน แล้วก็ขาพับ1อัน ถัดมานะครับล้วงมาก็จะมีปลั๊กนะครับ ที่เอาสายไมโครสาย USB เข้ามาเสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็จ่ายไฟให้กับกล้องนะครับ ปลั๊กตัวนี้จ่ายไฟขนาด เดี๋ยวผมดูก่อน5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ตัวนี้5 โวลต์ 2 แอมป์ทีนี้มาดูตัวกล้องกันบ้างนะครับ ในกล่องที่เหลืออยู่นะครับ ก็จะเป็นชุดน็อต นะครับ ตัวกล้องนะครับตัวนี้ หน้าตาจะเหมือนกับตัว C39S Plus ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็จะมีด้านหลังนะครับทาง VSTARCAM ได้เอาพอร์ตเชื่อมต่อลำโพง ก็คือแจ็คลำโพงช่องต่อแจ็คลำโพงกับช่องต่อแจ็คไมค์นะครับเอาออกไปเรียบร้อยนะครับดังนั้น C39S Plus นะครับ C39S Plus ตัวนี้ ตัวที่เป็นของปี 2021 นะครับหรือปี 2020 ปลายๆนี้ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็จะไม่มี ช่องต่อ audio กับช่องต่อไมค์แล้วนะครับ ก็คือช่องต่อลำโพงกับช่องต่อไมค์เนี่ยไม่มีละ นะครับด้านหลังก็ยังคงมีช่องเสียบสายแลน ช่อง reset นะครับช่องใส่ memory ด้านใต้นี้นะครับแล้วก็ ช่องสำหรับเสียบ ปลั๊กไฟนะครับมีเท่านี้ไม่มีช่องจ่ายไฟไม่มีช่องหูฟังกับไมโครโฟนแล้วนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะระบุเป็นว่า H264 Plus นะครับก็เป็นการบีบอัดไฟล์รูปแบบใหม่ นะครับ ส่วนด้านหน้าที่เปลี่ยนไปคือ โลโก้ใช้เป็นสีเทา นะครับไม่ใช่ สติกเกอร์ที่เป็นหยอดเรซินแล้วนะครับตัวนี้เป็นสีเทาแล้ว นะครับส่วน body นะครับยังเหมือนเดิมนะครับขอบเป็นขอบสีทองเช่นเดิมนะครับก็สามารถ หมุนซ้ายหมุนขวา เงยหน้าก้มได้เช่นเดียวกัน นะครับ ด้านใต้ก็จะเป็นเรื่องของ QR code ของกล้อง นะครับ เท่านี้นะครับตัวกล้อง IP Camera ระบบที่มีนะครับก็จะเป็นเรื่องของ การสื่อสาร2ทาง นะครับระบบ Wi-Fi Hotspot นะครับกล้องปล่อย Wi-Fi Hotspot ได้ด้วยนะครับก็ สำหรับคนที่ต้องการเชื่อมต่อโดยที่ยังไม่มี network หลักหรือยังไม่มี Wi-Fi บ้านนะครับก็สามารถ เชื่อมกล้องได้แต่ว่าต้องอยู่ใกล้ๆกับตัวกล้องนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการ ปรับความละเอียดเป็น3ล้านพิกเซลนะครับเป็นไฟล์แบบ H264 Plus นะครับแล้วก็ เรื่องของระบบตรวจจับมนุษย์ เมื่อมีคนเดินผ่านกล้องถ้าเราตั้งระบบนี้ไว้มันก็จะเป็นกรอบสีแดงๆรอบตัวคน นะครับกล้องมันก็จะโฟกัสตามกรอบนั้น โอเคแล้วก็ เป็นเรื่องของ AI ที่กล้อง หมุนตามคนเดินนะครับถ้าเราตั้งระบบนั้นไว้นะครับก็ใช้งานได้ ตัวนี้เรียกว่า VSTARCAM C39S Plus นะครับปี 2021 เรียกงี้เลย นะครับหน้าตาแบบนี้ ใช้งานได้นะครับ ถ้าสนใจก็ สั่งซื้อตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปเบอร์ติดต่อโทรกลับได้นะครับ VSTARCAM C39S Plus นะครับหน้าตาแบบนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับ